สวัสดีครับตอนบ่ายๆพบกับช่องลุงจ๊อก กันเช่นเคยนะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับ กับงานนิดหน่อยนะครับ วันนี้มาผูกเหล็กนะครับตะแกรง ฟุตติ้งแล้วก็เสารั้วนะครับ ได้หลายเสาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับการผูก เสารั้ว นี่เลยครับเสารั้วนี่ เสาหนึ่งก็หนึ่ง หนึ่งเสาก็มีปอกอยู่สิบปอกนะครับปอกนี้นะครับนี่ นี่ ใส่สิบปอกก่อนนะครับถ้าไม่พอก็ต่อขึ้นอีกนะครับ ด้านหลุมก็เราก็ขุดหลุมไว้แล้วนะครับรอให้น้ำมันแห้งตอนนี้น้ำเต็มหลุมอยู่ เรามาผูกตะแกรงรอนะครับผูกเสารอ อ่าตอนนี้ก็ได้สั่งอิฐบล็อก มาเพื่อก่อ step แรกนะครับ นู่นนะครับอิฐบล็อก หลังจากที่เรา เทตีนหลุม ใส่เสานะครับ นี่เราก็จะ ก่อ step แรกไปก่อนนะครับเพื่อหาระดับคานนะครับ ตรงนี้ครับหลุมนะครับ เราเตรียมขุดหลุมไว้รอแล้วนะครับ นี่ แต่นี้ปัญหาก็คือน้ำนะฮะยังมีน้ำอยู่นะครับ เรารอให้น้ำแห้งสักพักสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะ เทก้นหลุมนะครับ วัดหาระดับเทก้นหลุม นี่ อิฐก็มาส่งแล้วนะครับอิฐ พันก้อน ก็มาแล้ว
โอ้กูเป็นจะหักอยากจะแทบจะได้ จะแค่ที่กันนั่นที่ไหน
นี่เราก็มาอัปเดตนะครับ
สามโมงกับมันได้
กับงานของช่างประจวบนี่ครับ ผู้หญิงล้วนๆนะครับทั้งก่อทั้งฉาบนะครับ นี่เลย
ถ้าสรุปจะได้
ก่อด้วยฉาบด้วย นู่นเลยนะครับ
จะล่างมันมาคาดแรกสาม
ก่อจากล่างถึงบนนะครับ
แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ไปก็ซื้อหลายอย่างไงเออกระซ่าผ้ากับสามอันมันก็ละไอ้นี่โหกูจะทำจะได้เอากลับบ้านนี่แหละ กูได้แล้ว
แต่ว่ากูจะลงหนังสือพิมพ์บ้าน
เออเด็กกูซื้อใน อันนี้เขาแหน
มึงก็บอกมา
เออเด็กกูซื้อไอ้นี่สายยางแค่นี้แหน อย่าบอกมีกระซื้อแล้วเราไปเอาไป
เออ
เออ อ๋อมันเป็นกระซ่ารถไอ้กระซ่านะกระซ่าสามอันนะ
นี่ก่อด้วยทั้งก่อทั้งฉาบนะครับ
ผีน่ะ
นี่มันว่า
ฝีมือสุดยอดแน่นอนนะครับ ทีมงานผู้หญิงล้วนๆ
พวกหนูมีที่รักเลย ได้อยู่เท่าไหร่
นี่ครับ ใส่เรียกว่าใส่หนวดเนาะหนวดไว้รอ
ไปไล่ลุงน้องช่างแรงพุ่นไป
นี่เลย ทั้งกอทั้งฉาบ
ไปไล่เอาลุงน้องช่างแรงพุ่นไปหลังบ้านน่ะ
แต่ช่างแรงเลยค่อยไป
ไปก่อนไปเลย
<laughs> ก่อนไป นี่ครับอิฐบล็อกก็มาส่งแล้วนะจ๊ะนี่
ไปไล่ช่างแรงก่อนไป
กอฉาบได้แน่นอนนะครับทีมงานช่างประจวบนะครับ ทีมงานนี้ไม่ต้องง้อผู้ชายนะครับผู้หญิงล้วนๆ
ใช้ยุ่ง
ผู้ชายเก็บไว้บ้าน
ยุ่งหัวใจ
ทำเองฉาบเองก่อเอง ครับ นี่ ฝีมือในการฉาบ
อุ้ยช่วงไหนอะไร เราก็เต็มที่แล้ว ไอ้ยังอยู่สอบเส้นไปห้าซ่าสายมือนั่งบอกกันเป็นมาซ่าที่นั่นนะ เออเพราะว่า
ตรงนี้ก็ทีมงานของช่างแรงนะครับ
แหมว่าเขา
นี่มาปูพื้นหลังบ้าน นี่นะครับ ทีมงานของช่างแรง อ่าแล้วปูพื้นตรงนี้แล้วเททับอีกที
เป็นก็ ยกบ่พ้นนะ
เอาสู้ๆ
บ่ได้เจตนาเด้อยกบ่ไหวแขน
อืม
ได้ก่อนกูเป็นยังไงบ่
ติดเหล็กพอดีอะ
ร้อยห้าบาท ร้อยห้าบาทจะฝากค่ะ
อันนี้ อิฐบล็อกมาส่งครับส่งกี่ก้อนครับเนี่ย
พันก้อนครับ
หนึ่งพันก้อนนะครับจากที่ไหนครับ
สารพัดโฮม
สารพัดโฮม บัตโฮมอยู่ที่ไหนครับ
วังขอนนะครับ
วังขอนนะครับ ดูอิฐบล็อกนะครับ ใครดูชมคลิปนี้ต้องการอิฐบล็อกก็เข้าไปสั่งได้นะครับ มีเบอร์โทรไหมครับผม
โอ้ผมจำไม่ได้
จำไม่ได้ <laughs> เอาได้ก็ ร้านอยู่ที่วังขอนนะครับ ใครต้องการอิฐบล็อกก็เข้าไปสอบถามกันดู ก้อนก้อนเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบเหมือนกันต้องถามเจ๊อย่างเดียว
โอเคครับ ใครต้องการอิฐบล็อกก็ ไปที่ดูที่ร้านนะครับ
ฮะ
ไปดูที่ร้านเนาะ
ครับผม
อยู่ที่วังขอนนะครับ สั่งมาเพื่อทำรั้วเนี่ยนะครับหนึ่งพันก้อน บ้าน อัปเดตนะครับบ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอัปเดตครับ วันนี้พนักงานเยอะครับ รวมๆแล้วก็ สองช่างนะครับทั้งก่อทั้งฉาบ นะครับ แล้วก็หลังก็กำลังจะเทพื้นนะครับ ทำพื้นเพิ่มนะครับ ทำเป็นห้องครัวครับด้านหลัง ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ลุงจ๊อกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ